สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผม วันนี้พามาเที่ยวกราบไหว้ขอพร Wat Muen San นะครับผม Wat Muen San เนี่ย ก็คืออยู่เชียงใหม่เนาะประมาณนี้อยู่เชียงใหม่ก็คืออยู่แถวๆสนามบินเชียงใหม่ ซึ่งผมลงเครื่องมาปั๊บผมก็ไปทานอาหารเจที่อาหารเจ หยกนะครับผม เสร็จแล้วพอทานเสร็จแล้วผมก็เลย search Google ที่จะไปเที่ยวในละแวกนั้นก็ใกล้ๆก็คือไป Wat Muen San เสร็จแล้วไปวัดสุพรรณที่ว่า โบสถ์ที่เป็นโบสถ์เงินอ่ะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะประมาณนี้ซึ่ง2วัดเนี้ยอยู่ติดกันอยู่ตรงข้ามกันทางปากซอยเข้าทีนี้ซึ่งตอนที่ผม search Google น่ะคือเขาพาไป Wat Muen San นะผมทีนี้วัดสุพรรณไม่ได้พาไปคือไม่ขึ้นใน Google เลยแต่อยู่มันเหมือนกับอะไรดลใจให้ไป Wat Muen San ก่อนเสร็จก็ไปวัดสุพรรณคือตามันเหลือบไปเห็นพอดีนะครับผมซึ่ง ว้าวคือเป็นวัดที่ สร้างด้วย เงินนะเนาะโบสถ์เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่าอย่างงี้ว่าที่อยากให้ไป Wat Muen San ก่อนเพราะว่า มีกระดูกอัฐิของครูบาศรีวิชัยซึ่งเป็นที่แรกของแท้ของจริงและจุดเริ่มต้นก่อนที่จะแบ่งออกไปเป็น8ที่นะครับผม8ที่มีที่ไหนบ้างที่ผมจะบอกนะครับผม วัดศรีคมขามพะเยา วัดพระธาตุช่อแห้งจังหวัดแพร่ วัดน้ำฮูจังหวัดแม่ฮ่องสอด <coughs> ขออภัยผม วัดบ้านปางนะผมอำเภอลีจังหวัดลำพูนนะครับผม แล้วก็วัดพระแก้วดอนเต่าสุชาดารามจังหวัดลำปาง วัดสวนดอกก็คือเชียงใหม่ที่ผมเคยไปมาแล้วนะมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วก็วัดจามเทวีจังหวัดลำพูนนะผมก็คือ7ที่ที่แบ่งไปนะอันนี้ก็เป็นโบสถ์ที่ผมพาเข้าไปเนาะเดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศไปเลยผมจะบอกประวัติแบบคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้ Wat Muen ศาสตร์จริงๆผมเล่าเรื่องประวัติได้ไม่หมดนะเนื่องจากว่าคลิป คือประวัติเขาเยอะมาก นะผม Wat Muen ศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นประวัติที่ เขาเรียกว่าในช่วง การปกครองเนาะของ พม่าปกครองเชียงใหม่ในพุทธศักราช 2001 นะผมจนถึง 2317 อันนี้ยังไม่พบหลักฐานเกี่ยวกับ Wat Muen San หรือ คนในชุมชนหมื่นสารเป็นส่วนใหญ่และคาด การไว้นะผมในการบำรุงระนะหมื่นศาสตร์เนี่ย ยังพบร่องรอยเป็นศิลปะของพม่ามีเจดีย์ของวัดนะผมประมาณนี้ จนถึงในช่วงที่ เจ้ากวิละเป็นเจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่ พุทธศักราช 2324 จนถึง 2358 ได้ปรากฏเรื่องราวในคนในชุมชนหมื่นสาร อย่างชัดเจนในปี พ.ศ. 2342 ชาวบ้านวัดลายในแถบลุ่มแม่น้ำคงหรือแม่น้ำสาละวินในปัจจุบัน ได้ถูกกวาดนะผมต้อนมาตั้งแต่บ้านเรือนจนอยู่บริเวณรอบๆวัดของหมื่นสาร ต่อมาเจ้าเมืองอังวะได้ยกทัพยึดเมืองบุบและตั้งเจ้าฟ้าคำเครื่องเป็นเจ้าเมือง พระเจ้ากาวิละได้โปรดเกล้าให้เจ้าสุวรรณคำมูลผู้เป็นหลานชายคุมเรียกว่าคุมกองทัพนะครับผม คุมกองทัพ อ๋อช่วงนี้อากาศแบบ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้ฝน <sniffs> อากาศเปลี่ยนแปลงผมอากาศผมไปหมดเลย เขาเรียกว่า กวดจะเขาเรียกว่ากวดต้อนจนแบบ เอามาหมดเลยนะผมผู้คนจากทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคง เช่นบ้านวังลายเข้ามา อีกหนึ่งครั้ง และได้นำผู้คนมาตั้งบริเวณบ้านเรือนในบริเวณ Wat Muen San และเรียกชุมชนว่าวัดบ้านงังลาย ตามชื่อหมู่บ้านเดิมที่ตั้งอยู่ในลุ่มแม่น้ำก็คือวัดแม่น้ำ สาละวินทำให้เกิดชุมชนบ้านงังลายตั้งแต่นั้นมาโดยมี Wat Muen San เป็นศูนย์กลางของชุมชนเนื่องจากนั้นในช่วงประมาณ 2,000 พุทธศักราช 2520 นะผม สถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยได้พบว่าคัมภีร์ใบลานของ Wat Muen San เนี่ยจำนวน 163 รายการหรือ815 ผูกนะผมมีเอกสารใบลานที่ระบุด้วยนะผมได้จารึกไว้ว่าพุทธศักราช 2368 เนี่ยหรือประมาณ 200 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูประวัติของเจดีย์นะครับ
ผสมไทยใหญ่ ปฏิสังขรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2465 ถึง 2444 เป็นเจดีย์ที่สร้างโดยฝีมือช่างชาวไทย ใหญ่ลักษณะพิเศษของเจดีย์คือมีตัวสิงห์ประดับทั้งสี่ด้านของพระเจดีย์สิงห์ทั้งห้าด้าน ยกขาหน้าทั้งสี่มุมบันได ที่สร้างขึ้นจุดประสงค์เพื่อใช้ขึ้น ไปสรงน้ำพระธาตุบนเจดีย์บนลานเจดีย์มีฉัตรทั้งสี่ด้านที่ล้วนเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ สวยนะพี่เนาะ
อัฐิพระครูบาศรีวิชัยเลย ขนลุกเลยอ่ะ
อาทิครูบา
ครูบาเลย
ศรีวิชัยตรงนี้
มาก็ มาเจอประธานเลยเลย สาธุ
อ๋อตรงเนี้ย อัฐิ อ๋อนี่ไงสกูปอัฐิของครูบาศรีวิชัย หลังจากที่ครูบาศรีวิชัยมรณภาพ คณะศิษย์ได้แบ่งอัฐิเพื่อนำมาบรรจุยังที่ต่างๆที่เชียงใหม่เดิม จะนำไปบรรจุที่วัด สวนดอก ในระหว่างนั้น วัดสวนดอกยังสร้างเจ้าวาดจึงนำมาเก็บ รักษาไว้ที่ Wat Muen ศาสตร์ครั้งเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ทางวัดสวนดอกยังไม่นำไปบรรจุ ทางครูอินตาเจ้าอาวาสและศรัทธา Wat Muen ศาสตร์จึงได้ทำพิธีบรรจุไว้ณที่แห่งนี้
พี่น้องคอยต้องกลับไปเรียนอนุบาลใหม่ละมั่งเนี่ย <laughs> ตกภาษาไทย Wat Muen San ผมเป็น Wat Muen San อันนี้ก็เป็นกระดูกอัฐิเนาะ ของครูบาศรีวิชัย ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้มีแผนอยู่ในหัวเลย คือมาเชียงใหม่ครั้งแรก เราก็กะว่าเราดูคมนาคมดูโรงแรมอะไรเรียบร้อยใช่ไหมพี่เราก็ search ดูว่าละแวกท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วเราก็ไปตามนั้นเลย คือเอาตามนี้เลย เพราะว่า คือบางทีเราวางแผนไว้มันอาจจะใกล้ไกลเราไม่รู้ไงก็เลยประมาณนี้ อันนี้ผมก็พาเดินอ้อมไปรอบๆของเจดีย์เนาะเป็น วัฒนธรรมแบบผสมผสานของพม่าเนาะเขาเรียกว่าไทยใหญ่ โอเค ผมฝากคลิป ก็ขอบพระคุณมากทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับผมปิดจ็อบด้วยจบท้ายด้วยวัดอุโมงค์นะ เป็นวัดเก่าแก่เลย เดี๋ยวลองชมกันผมลงคลิปไปให้แล้ว อันนี้ก็เป็นวัดครั้งแรกที่ผมมา เป็นวัดแรกที่เปิดแล้วก็เป็นวัดจบด้วยวัดอุโมงค์ก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ